สวัสดีครับ สวนเกษตรผสมผสานปฏิบัติการวันหยุด พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ พามาแนะนำมะม่วง สายพันธุ์ไต้หวันนะครับ ปลูกที่จังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอบางคล้านะครับ อันนี้มะม่วงสายพันธุ์ กุ้ยเฟยนะครับ กุ้ยเฟย เป็นต้น เสียบยอด โคนนะครับ ต้นเสียบยอดอายุ 2 ปีนะครับ <coughs> ทรงผลก็ประมาณนี้ครับ ทรงผลสวยดีครับ นี่ไม่ได้ฉีดยาเลยครับเดี๋ยวเพียแป้ง เข้าไปในถุง คาร์บอนครับ จริงๆ เป็นมะม่วงที่ ติดผลง่ายนะครับ1ช่อเนี่ยออกติดผลเยอะมากต้องคัดออก ที่เหมาะสมเนี่ยคือ1ช่อเนี่ยควรจะไว้ไม่เกิน3ผลครับ เพื่อที่จะได้ผลขนาดใหญ่ น้ำหนักเฉลี่ยต่อผลก็ประมาณ500 กรัมครับ พวงหนึ่งไว้ประมาณ 4-5 ผลนะครับ น้ำหนัก500 กรัม แต่ถ้าไว้น้อยกว่านี้ก็ผลใหญ่นะครับ อันนี้ที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ย จะมาเก็บนะครับ อายุผลประมาณ100 วันครับ หลังดอกบาน เป็นมะม่วงที่ เปลือกหนานะครับ เหมาะกับการทานสุก รสชาติ ที่ผมวัดได้เนี่ยประมาณ16 บิก ก็หวานกำลังทานนะครับเป็นเหมาะกับการทานสุก ผิว เปลือกจะหอม เนื้อ ละเอียดครับไม่มีเสี้ยน ไม่มีกลิ่นขี้ใต้นะครับ ตอนแรก ออกผลปีแรกนะครับ สำหรับต้นนี้แต่ว่าต้นก่อนหน้านี้ ไม่ได้ห่อก็เลย รู้สึกว่ารสชาติมันเปรี้ยวๆที่แรกว่าจะไม่เอาไว้แล้วแต่พอมา ชิมผลอีกรุ่นหนึ่งก็ ใช้ได้นะครับ แต่ว่าความหวาน มันก็ไม่เท่ากับมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ จริงๆเนี่ย ตอนจะห่อผลนะผมห่อแค่ประมาณสักหัวนิ้วโป้งเลยนะครับ ผลมันเนี่ย แต่ว่า เพี้ยไฟมันลงก่อน มันก็เลยเป็นขี้กากแบบนี้ครับ แล้วก็มีเพี้ยแป้งด้วยไม่ได้ฉีดยาป้องกัน เรารีบห่อนะครับ ถ้า ปล่อยทิ้งไว้ นะครับ เพี้ยไฟ ลงตั้งแต่ผลอ่อนเลยครับ แล้วห่อไปมันก็เลยเป็นไม่สวยครับอยู่ แต่ข้อเสียมันก็มีนะครับ ถ้าสมมติไม่ห่อผลเนี่ย มันชอบแตก มันชอบเป็น รอยแตกแล้วมันก็ จะร่วงก่อน ที่ผลจะแก่ ผลสวยครับ อันนี้ไว้ผลหนึ่ง จะใหญ่นะครับ แป้น ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ